ได้เต้นเปล่าเมื่อกี้ ได้เต้นป่ะครับ เต้นเปล่าเมื่อกี้เต้นป่ะ
จุดให้บริการสำหรับบัตรการกุศลของทางวัดอยู่ที่
อะ หนึ่งคอเพลงจบก็มาเต้น
จุดบริการอยู่ด้านนี้นะฮะไฟสว่างสว่างถ้าใครมีความประสงค์จะซื้อบัตรการกุศลนะครับเชิญนะครับจะแจกลุ้นรับรางวัลคืนวันเสาร์ที่
ปวดหลัง หนูก็ใช่ย่อยเหมือนกันหนูก็ก้มๆเงยๆเนี่ย ดูทุกวัน
สิบหก ธันวาคมนะครับ
ได้ดูอ่านข่าวตอนเช้าเปล่าถามแค่นี้
การกุศล
ดูไหมเมื่อเช้าผมอ่านข่าวช้างไงเนี่ยช้างชนคนอ่ะ
ที่ทำกุญแจรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
อืมใช่พี่ คุยง่ายเหลือเกินแม่แม่คุยกับคนนี้อยู่เนี่ยเพื่อนรักผมเลยนะ
นะครับ
อ่ะมามา
ท่านใดที่ทำ
โอ้ยหลายอย่างเหลือเกินชีวิต
รถกุญแจรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
ขอบคุณครับ เท่เลยมงลงเลยพี่
ให้ท่านมารับได้ที่กองบริการนะครับ
หืม พอร้องเพลงเร็วก็ไปนั่งไงเราอะเมื่อกี้ มาแล้วแม่ยังไงเมื่อกี้ใครเรียก แม่แดงขอเพลงอะไรจ๊ะ แดงเอ๋ยโทษเอ๋ยน้องแดงของพี่ แดงเอ๋ยโทษเอ๋ยน้องแดงของพี่ พี่มาวันนี้เพราะมีเรื่องบอกขวัญใจ พี่มาลาห่างเพื่อจะหลีกทางแม่มองตะกล้องสิเนี่ย ให้น้องเดินไป พบชีวิตสุขสดใส อย่าห่วงใยให้ทุกข์ระทม อะไรนะแม่ ทำไปแล้วทำไมมีวันนี้เอามาเพื่อแม่โดยเฉพาะ ขอบคุณครับอะไรนะฮะเอาเวจีใจ ช้ำใจเสียบ้างก็ดีเหมือนกัน ที่ตัวเรานั้นมันไม่จำไม่จำไม่จำขอบคุณครับ สาวกันตึม เอาละไม่ใช่ทางเลยอย่างนี้ อ่าโอเคครับขอบคุณครับ ทำไมต้องเธอ ได้ครับเดี๋ยวหนูมาทวงนะเดี๋ยวขอให้เล่นเพลงหนึ่งก่อน ไอ้เพลงหนึ่งจัดมาเลยจ้ะ